สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับ หยุดสงกรานต์มา สองสาม วันนี้ได้มา สองสาม เครื่องนะครับ เครื่องแรกก็เป็นพัดลม เครื่องที่สองก็เป็นตู้เย็นนะครับ อันนี้สุดท้าย สุดท้ายในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้วันสงกรานต์อีกวันสุดท้ายเนี่ยจะมาอีกไหม นี่เป็นปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะ เขาก็จะมี nameplate บอกนะครับ เดี๋ยวนะ nameplate nameplate ผมผมขยายมาแล้วนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ อ่ะ nameplate เนี่ย ก็จะอ่านก็จะบอกว่า แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ ประมาณนี้นะ เท่าที่มองมองนะครับ ระยะระยะส่งก็คือน่าจะ สิบสอง เมตรนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ด้วยนะ อยู่ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวนี้มาในอาการบอกว่า อ่า คงจะไม่หมุนแล้วครับ เปิดแล้ว เปิดไม่ติด ไม่หมุนนะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราตรวจสอบดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ ขนาดสัก ผมไม่แน่ใจว่ากี่แรงนะ อาจจะครึ่งแรงนะครับ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ก็ว่าไปนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้คุณภรรยาให้เกียรติเป็นคนถ่ายรูปนะครับ เป็นคนถ่ายคลิปนะ เพราะว่าเรียกมาใช้งานหน่อยนะครับ ไปเดินเล่นทั้งวันแล้ว อ่ะ ลองดูนะครับ เสียบปลั๊กดูนะ ก็ไม่หมุนนะครับ เนี่ยนะ ลอง ลองซูมเข้ามาตรงนี้ดู อ่า มาใกล้ๆดูนะครับ ไม่ระเบิดครับ ไม่ระเบิด รอบก่อนก็นัดแนะกันอยู่ ตรงนี้ใบพัดนะครับ ใบพัดนะ ตึ๊ด ไม่หมุน แต่ผมได้ยินเสียงเหมือนมอเตอร์จะทำงานอยู่นะครับ อืดๆนะ เนี่ย
แล้วเราจะดูยังไงว่ามัน มัน พังตรงไหนเริ่มจะมีขี้แก้ยังไงอะ
อ่า วันนี้ วันนี้มีคำถามด้วยนะครับ จะดูยังไงว่าเราจะ เราจะดูยังไงว่ามันทำงานได้ยังไงนะครับ ก็เราก็ดูว่าหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็นสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์แรงดันนะ เป็น pressure switch นะครับ ก็คือตามหลักการเขาเนี่ย ถ้ามีน้ำเข้ามาเนี่ย มีน้ำเข้ามาเนี่ย ไอตัว ตัว pressure switch เนี่ยจะทำงานนะครับ เราก็ตรวจสอบตรงนี้ก่อนว่า ว่าเขาเสียไหม เขาพังไหมนะครับ แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงอื้อๆอยู่ เหมือนกับมันทำงานไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะอาจจะไม่เสียนะครับ นี่นะ อ่ะ ถ่ายดูครับ ตรงนี้นะ มาใกล้ๆเลย ตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กครับ ไม่ต้องกลัว เข้ามาใกล้ได้เลย ตรงนี้เขาเรียกว่า pressure switch นะครับ ก็จะมีวาล์วกระเดื่องกด กดไปกดมานะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย กดตอนเขาทำงานไม่ทำงานนะครับอ้าว ผมกดพังไปแล้ว โอเคครับ หลังจากที่ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ก็พบว่าตัวนี้มีปัญหาในเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าตรวจสอบจากสอบถามจากเจ้าของด้วย เจ้าของบอกว่าบางครั้งก็จะหมุน บางครั้งก็มีหมุนนะครับ ต้องต้องใช้มือมา มาหมุนตรงนี้ด้วย เวลาเปิดนะครับ แล้วปัญหาก็คือที่ตามมาก็คือ พอเปิดทำงานได้แล้วนี่น้ำจะไม่ตัด จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วล่าสุดก็คือถังแห้ง ก็คือดูดน้ำจนถังแห้งนะครับ แล้วก็ แล้วก็ร้อนมากนะครับ แล้วก็ไม่หมุนอีกเลยคราวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะ ผมก็ซื้อตัวใหม่มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวนี้หน่อย ดูตัวนี้หน่อย อ่ะ ซูมตรงนี้หน่อยนะครับ ตัวใหม่ตัวเก่านี่เขาจะมีบอกก็คือ on นะครับ เนี่ย ถ้า on นะครับ ถ้า on เนี่ยเขาจะบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เค พี เอส นะครับ เค พี เอ นะ ก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ off จะ หนึ่งจุดแปด ส่วนตัวเดิมของเขาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม ตัวเดิมของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวไม่เห็นไม่เป็นไรนะ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปซื้อตัวใหม่ เราก็ ดูดูตัวเลขของเขาด้วยนะครับ เนี่ย ตัวเลขที่เขาเขียนข้างกล่อง เอาค่าที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ หรือไม่ก็ตรงกันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าค่าไม่ใกล้เคียงกันเนี่ย อาจจะออนไวนะครับ ปั๊มน้ำอาจจะทำงานไวขึ้น หรือเวลาปิดก็อาจจะปิดช้าลงนะครับ ปิดช้ามากนะครับ แล้วถังตัวนี้เขาก็จะออกแบบมาให้พอดีพอดีกันนะครับ อ่ะ โอเค มาต่อกันครับ คราวนี้เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับ ลองทดสอบดูนะว่าจะหมุนไหม ส่วนตัวนี้เราต้องต่อตรงไปก่อนนะครับ ผมก็จะ ต่อตรงไปเลยนะ เอาเอาครีมคีบอย่างนี้เลยนะครับ อาจจะอันตรายหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะ อย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นสวิตช์แล้วก็ต่อตรงนะครับ เราต่อตรงตรงนี้ก่อน ทดลองดูครับ ผมจะเสียบปลั๊กดูนะ ว่าเขาทำงานไหมนะครับ ใกล้ๆหน่อยนะ ดูสังเกตใบพัดนะครับ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย สังเกตนะครับ ไม่ทำนะ เนี่ย ไม่ทำนะครับ แต่ผมได้ยินเสียงอืดอืดอืดอยู่นะครับ โอเค เจ้าของเขาบอกว่าต้องเอามือมาช่วยหมุนอย่างนี้ถึงจะหมุนนะครับ อลองดูนะ เนี่ยหมุนแล้วนะครับ อ่ะเราเปิดนานไม่ได้นะ อ่ะลองดูเอาใหม่นะ อีกรอบนึงนะครับ อืดนะครับ หมุนนะ และช่างหมุนหยุดเปิดต่อ อ่าเขาก็ทำงานได้นะครับ ลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ตัวที่เสียต่อมานะครับ ผมคิดว่านะ หนึ่งไม่เป็นแกนมอเตอร์สกปรกก็ ตัวนี้จะมี cap cap run นะครับ cap run นะ cap start อยู่เหมือนกับพัดลมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูข้างในกันครับ เดี๋ยวเปิดไปดูพร้อมๆกัน กล้องเข้ามาดูใกล้ๆหน่อย อันนี้กระป๋องนี้จะจะใส่ cap cap ไว้เหมือนเหมือนกับเหมือนกับพัดลมแหละครับ ตัวเดียวกันเลยเขาเป็นมอเตอร์เหมือนเหมือนกัน เปิดออกมาแล้วนะครับ สังเกตดูนะ เราก็จะเห็นนะครับ เขาจะเขียนว่า หก ไมโคร สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ แล้วก็เนี่ยครับ ลักษณะนี้ พอจะเห็นไหม ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกาวหรือเปล่า แต่เหมือนกับ คือซีเขาปูดนะครับ ซีเขาระเบิดออกมานะ ไอตัว cap เนี่ย หรือตัว capacitor นี่มันระเบิดครับ เราต้องไปหาตัวอื่นมาเปลี่ยนนะครับ ลองดูนะ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ลองดูก่อนว่าเขาจะทำงานได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมไปหาตัวเปลี่ยนก่อนนะครับ ผมก็เอาแคปตัวใหม่มานะครับ ตัวใหม่นี่อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยหกไมโครนะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบโวลต์เหมือนกันนะครับ แต่ดูคุณภาพต่างกันเยอะนะ ของที่มาจากโรงงานเขา ของที่มาจากโรงงานเขาดูดีมากเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะจะปูดบวมออกมาเป็นน้ำยาของเขานะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นกาวนะ ก็ลองเปลี่ยนดูแล้วนะครับ อ่ะ เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ต่อตามเดิมนะ ไอ้ส่วนวงจรนี่คงคงไม่ได้ไล่ซีเรียสกันนะครับ เพราะว่าตอนเอาออกเอาเข้าเนี่ยเราก็เราก็ทำเครื่องหมายไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ อันนี้ถ้าถ้าใช้งานได้นะครับ อ่ะ ซูมไปใกล้ตรงนี้หน่อย ถ้าใช้งานได้ตรงนี้แนะนำว่าให้บัตรกรีนะครับ บัตรกรีเลยนะ คนที่มาทำต่อจากเราก็จำเป็นนะครับ เราก็คงต้องบัตรกรี เราไม่มีหางปลานะ บัตรกรีให้เรียบร้อยแล้วก็พันเทปพันอะไรนะครับ เพราะว่านานๆไปจะเกิดออกไซด์นะ เราก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ อ่ะ ลองดูครับ เสียบปลั๊กคราวนี้ อ่า เสียบปลั๊กนะ สาม สอง หนึ่ง โอเค ใช้งานได้นะครับ ก็แสดงว่าหนึ่ง capacitor ไอ cap เนี่ย ไอ cap นี่เสียเองนะครับ ก็คือเขาปูดออกมานะ เขาปูดออกมา ปูดออกมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ฟังแล้วผมก็ตัดสินใจซื้อใหม่เลยนะครับ จะราคาสูงหน่อยก็ซื้อใหม่ไปเลยให้มันเคลียร์ไปเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ อ่ะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โอเค ใช้งานได้ อีกส่วนหนึ่งครับ เรามาดูในส่วนนี้ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ถ่ายดูตรงนี้หน่อย ถ่ายขึ้นมาครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ที่ ที่ทำให้หยุดหยุด แล้วก็ตรงนี้ด้วย เรื่องความสะอาด ความสกปรกของตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเช็ควาล์วนะ เขาก็อาจจะมีหน้าที่มีน้ำมีอะไรเข้ามาตามระบบของเขานะครับ เราก็ควรจะไปทำความสะอาดนะครับ เช็ควาล์วพวกนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึง ผมจะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาทดสอบดู มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ผมเหลือไว้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมบัดกรีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวฝาครอบเก่าของเขานะครับ จริงๆแล้วข้างในเขาจะเป็นเหล็กอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้นะ ครอบเข้าไปแล้วก็บีบนะครับ แล้วก็บีบเข้าไปเลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้แนะนำว่าถ้า ถ้ายังมีตัวนี้อยู่นะครับเนี่ย ถ้ายังมีตัวนี้อยู่นะ แนะนำให้เอามาครอบนะ ครอบเสร็จแล้วค่อยพันผ้าเทปแบบที่ผมพันนะครับ อย่างนี้นะ เนี่ยพันอย่างนี้เลยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีตะกั่วบัดกรีนะครับ อาจจะพันเทปธรรมดานะครับ คือเอาสายจับพัน จับพันเลยนะครับ เอาสายจับพันพันพันกัน แล้วก็เอาผ้าเทปเนี่ยมาพันอีกรอบนึง ปัญหาครับ เวลานานๆไปนี่ผ้าเทปเขาจะละลายครับ ละลายเป็นยางออกมา ยางตรงนี้ก็จะ ก็จะมาไหลทับตรงนี้นะครับ นานเข้านานเข้าก็จะ ก็จะเป็นฉนวนครับ ไม่ให้สายไฟนี้ ไฟวิ่งผ่านไม่ได้ อันนี้อีกประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งที่เห็นก็คือ อ่า ถ้าต่อไม่แน่นนะครับ ถ้าต่อไม่แน่นนี่ใช้นานๆไปจะเกิด เกิดเป็นคราบ เกิดเป็นฟักนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็น อ่า สนิมเป็นอะไรไปนะครับ สายก็จะ ร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็จะใช้งานไม่ได้ทนนะครับ ถ้ายังไงถ้ามีตะกั่วบัดกรีก็จัดการนะครับ ถ้าไม่มีก็ ก็หาหางปลาหรืออะไรมาบีบเข้าไปให้แน่นที่สุดนะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมก็จะพันทับนะครับ พันทับเข้าไปนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ย อ่า ตัวเดิมนะ ถ้าเราไม่จำเป็นเนี่ย เราก็จะอย่ามาหมุน เอาไขควงมาหมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนตั้งตรงนี้นะ ตรงนี้ถ้าเราไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าผมสอบถามจากเจ้าของเก่าเขาเนี่ย เขาบอกว่าหมุนแล้ว หมุนไปหมุนมานะครับ แล้วก็ เราก็ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนี่นะครับ เป็นผลพวงของของการที่เราไปหมุนมันนะครับ พอหมุนเสร็จเนี่ยเวลาทำงานเขาก็สั่นครับ พอสั่นแล้วเกิดอะไรขึ้น จากที่เนี่ยเขาจะมีบอกนะครับ เนี่ย on เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ off เท่ากับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าหน่วยเขาเป็นหน่วยเขาเป็นบาร์หรือเป็นอะไรนะครับ ลองลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ถ้าตัวเลขมันไม่ตรงกันนะ ถ้ามันไม่ตรงกันมากเกินไปเนี่ย การ on การ off เนี่ยมันก็จะก็จะผิดไปเลยนะครับ ตัวที่ผมเอามาคือ on เท่ากัน หนึ่งจุดสี่ นะครับ แต่ off เนี่ย off ตัวเดิมเนี่ย off ตัวเดิมของเขาเป็น หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ซึ่ง ซึ่งก็จะปิดเร็วกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็โอเคแล้วแหละ ก็ค่อนข้างจะราคาแรงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะ ลองดูครับ ลองเปิดดูนะ ตอนนี้เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปื๊ด อ่า เรียบร้อยครับ อ่า ทำงานได้นะครับ ก็แสดงว่า capacitor เนี่ย อ่ากลับบ้านเก่าไปนะครับ ตัว capacitor ผมอยู่ไหนเอ่ย อ่ะอยู่นี่ครับ ถอดมาครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นกาวนะแต่ดูไปดูมามันไม่น่าใช่กาวนะครับก็คงเป็นสารเคมีของเขานะครับสารเคมีของเขาที่ปูดออกมาทำงานมากแล้วก็ร้อนร้อนร้อนแล้วก็บวมบวมออกมานะครับเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆนะครับ ก็ปกตินะก็คงจะเป็นไปตามอายุ การทำงานของเขานะครับ ก็โอเคครับก็ประกอบฝาเข้าไปเรียบร้อยประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่งงานกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีปั๊มน้ำลักษณะนี้นะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะ สิ่งที่ดูในอันดับแรกก็คือหนึ่งดูว่าไฟเข้าไหม ไฟเข้าเสร็จเขาทำงานไหมถ้าไม่ทำงานเนี่ยก็มาดูสวิตช์ตัวนี้ ปกติปกติไอ้เจ้าสวิตช์ตัวเนี้ยเขาก็จะต่อต่ออยู่แล้วครับน้ำเข้าไม่เข้ามีอะไรไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็จะต่อไว้อยู่แล้วครับ เวลาที่แรงดันมันมากๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรกระทุ้งเข็มขึ้นมาให้ดันให้ให้ให้สวิตช์ตัวนี้จากออกจากกันนะครับก็ไม่ทำงานเท่านั้นเอง อ่าจากนั้นก็มาดูลักษณะมอเตอร์นะครับถ้าอืดอืดอืดไม่หมุนลักษณะแบบของผมนี่ก็เปลี่ยน capacitor ไปเปลี่ยน cap ไปนะครับเราก็ทำได้แค่เปลี่ยน cap กับเจ้าตัวนี้เจ้าตัว pressure switch ตัวนี้นะครับเนี่ยชื่อเต็มเขา pressure switch นะครับอันนี้ยี่ห้อดีหน่อยร้านเขาบอกว่ายี่ห้อดีนะครับ ก็โอเคใช้งานได้ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับช่วงนี้กลับบ้านสงกรานต์ก็ได้ซ่อมไปสามตัวแล้วมีทั้งพัดลมตู้เย็นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับส่วนตู้เย็นก็ยังลองอยู่เลยนู่นครับเนี่ยยังลองอยู่นอกบ้านอยู่ครับ ทิ้งไว้ตรงนี้เปิดได้สองวันแล้วสองวันสองคืนแล้วครับก็คง ไม่มีอะไรแล้วมั้งตู้เย็นนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับกับคำแนะนำระหว่างการซ่อมตู้เย็นการซ่อม พัดลมนะครับหลายท่านหลายผู้รู้นะครับผมก็ไม่เคยทำนะแต่ก็ได้รับความรู้จากการคอมเมนต์นะครับให้คำแนะนำต่างๆผมก็จะเอาความรู้นั้นไป บอกต่อกับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอสวัสดีนะครับขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับกลับบ้านกลับที่ทำงานกันทุกๆคนนะครับโดยปลอดภัยนะสวัสดีครับ